ไหลต่ออนุวัฒน์สั่งซ้ายอนุวัฒน์จะทำไงแล้วเข้าขวาขวาต้องยิงฉลับหน่อยๆแล้วก็โอ้โห 1-0 เลยครับ บอลไปฉลับเสียก่อนแล้วไปเข้าทางมีดูสิ <laughs> ลงมาไม่ดีเท่าไหร่ทีทัศน์มาหาที่สมหวังเกื้อกูลได้ง้างแล้วเรียกลูกนี้โอ้โห เป็น2เลยครับเป็นสมหวังเกื้อกูลครับที่มานะครับแล้วเอาภาพประกอบมาดูครับถือว่าธรรมะมวยไทยก็เป็นต้นแบบในการรักษาสุขภาพซัดไปอีกลูกเป็น 3-0 เล็งลงตรงกลางครับทีทัศน์ลูกหยี
สั้นๆอัธนพชัยเป็นขยับมาเชื่อมเกมทางริมเส้นด้านข้าง หาพื้นที่ยกเข้ามาลูกนี้ยังเซฟแล้วซ้ำอีกทีเป็น 1-0 เลยครับได้จากโซน50 ปีขึ้นไปได้14ครับ ที่ย้อนหลังกลับมาที่กฤษดาตามช่องตีบอลตรงกลางออกมาที่อัธนพชัยเป็นเจาะออกมาแล้วลบเข้าในแปร2เลยครับลูกนี้ได้จากผู้เล่นหมายเลข10ครับเป็นนาที2ยูรักจะเล่นกับเรสตา FC ปัสเสริฐแสงแก้วครับซัดลูกนี้หนีห่างไปเป็น2 3 ประตูต่อเอประตูรีโมทเหลี่ยมหลังเวียงบอลขึ้นมาใหม่ทางริมเส้นดึงจังหวะร้อยเพื่อนเติมนิดหนึ่งหักเข้ามาให้ต่อเชลไข่ทุกไหลหลังฮานนท์พันทิพย์ยิงโอ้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 โก้โก้
ตาบอกรามาเทพเทิมยังครับ ตัดออกมาในกรอบตรงนี้แล้วง้างโอ้โห2เลยครับเป็นรามเทพชัยแป้นครับ ยิงจ่อๆตรงนั้นเข้าไปเป็นฐานแล้วใช้เล่น9คน ค่อนข้างที่จะเน้นครับตรงนี้ขวาง้างยิงบอลเฉลับหน่อยๆเซฟจ่อซ้ำตรงนี้ 1-0 เลยครับ ซัดแล้วเซฟแล้วซ้ำครับจะขยับเข้าไปครับพอพิษณุสมัครกิจลงซ้ายตรงนี้ติดบล็อกง้างอีกทีพาลุยเข้าในแล้วแหวกเข้าขวาโอ้โห แม่เป็นจะเด็ดขันเงินนะ กีฬาชนิดนี้มันหลีกเลี่ยงกันปะทะกันไม่ได้อย่างสิ้นเชิงครับ กลับออกมาแล้วลองยิงมาโคงดอกนี้เป็น 2-1 เอาครับกำลังจะเป็นลาลิก้าครับคือสู่
ครับสกอร์ตามหลังอยู่ 0-1 วิสูตรไม่ผ่านดอกนี้แล้วตอบโต้ขึ้นมาของน้องออสตินแถว2ซ้ำเรียบร้อยแล้วเป็น2-0 ได้จากทางฝั่งของหมายเลข10ครับเขาฮอตลูก
อีกทีหนึ่งอภิชาติยกชิปมา 2-2 ตรงนี้ถึง แล้วก็ง้างอนุรักษ์ให้ต่อจากแท็กอินของวิชิตโอ้โห ยิงเข้าตัวเองครับดอกนี้โอ้โห เอาก็เป็น
ตามช่องทะลุออกมาคงคำคุณเครือแพทย์ได้ต่อธนพัฒน์คงชนะลุยเข้ามาแล้วยิง 1-0 เลยครับเป็นธนพัฒน์คงชนะนี่ครับหยุดไม่อยู่จริงๆแก้ออกมาดอกนี้ธนพัฒน์คงชนะลุยเข้ามาในกรอบแล้วเซฟ หัก2เลยครับโอ้โห เป็นภูสิทธิ์กั้วพิมายครับกูไปต่อเรื่องยังออกมาไม่ได้และต้องออกไปเป็นกึ่งกลางหนามเท่านั้นสุประชัยหมู่มณีซัดแล้วสุดเอาแล้วเอาลาไล่มาแล้ว1-2เอาครับมีความหวังขึ้น
โยกเข้าในวิทยาโยกหนีหลอกหนีมาสวยแล้วให้ต่อออกมาริมเส้นหาทางเข้ากิตติกมลาให้มาตรงนี้ที่สอดเข้ามาแล้วโอ้โห
ในเต็นท์ครับตอนนี้ เปิดเต็นท์แล้วปิดทั้ง4ด้านแล้ว ปิดทั้ง4ด้านไปแล้วเอาครับยิงไกลเข้ามาแล้ว1-0เลยครับเป็นอนุวัฒน์พรหมสกุลครับ ไม่แน่ใจว่าดาว
ไปเลยเต็มมือครับดอกนี้โสรสไม่ได้ยังอยู่โสรสไม่ได้ครับเตะมุมเข้ามาใหม่แล้วเปิดยัดเข้ามาในกรอบตรงนี้ไม่ทันไม่ไหวครับเป็นคนดีคน
รอที่จะหยิบฉลากเข้ารอบมาก็เป็นทางฝั่งของเอพี่เอประตูรีโมทโยธารักของคุณฮาซีด เป็นประตูไปแล้วครับถือว่ายังพอมีเวลาครับแต่สำคัญคือต้องรักษาสกอร์นี้ไว้ให้ได้ไม่ต้องเสียเพิ่มแล้วก็ อ้าวพูดไม่ทันขาดคำ เป็นคนเดิมครับพงศธรจีน่าสร้าง 4-0 จตุรงค์ แซ่อึง มาต่อโสพลซัดลูกนี้ เอาครับเป็น3เลยครับ เป็น สมณศักดิ์โทมณีตัดออกมาแล้ว4เลยครับ โอ้โหเป็น4-0ครับ
ดันย้ายสิทธิ์ของใหม่ โยนออกมาแล้วเจแบนฉุบเล่นได้เจแบนง้างและให้ต่อชัยเลิศลูกนี้ชัยเลิศโอ้โห เอาจนได้ครับชัยเลิศ ทุ่มกลับเข้ามาครับบอลไกลๆรวยๆมงเช็คเข้ามาแล้วโค้งตรงนั้นเป็นชัยเลิศครับ เทปอินง่ายๆเป็น2-0ที่ตะกี้
ส่วนช่างแล้วครับมาต่อที่พอพิษณุสมัครกิจตัดเข้าในออกมาแล้วซัดนั่นนะนั่นนะ ออกนำเป็นดาวซันโวเลยครับหมายเลข9
ตอนนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้ครับแพ้จากตกรอบทันทีวัฒนางานแข็งกระดกหนีแล้วบอลมันชิปย้อยข้ามไปเป็นวัฒนางานแข็งโอ้โหมันจะเป็นวิมานหรือเปล่าครับวิมาน ไหลเปลี่ยนจุดมาอนุวัฒน์พรหมสกุลสายอนุวัฒน์ยิงลูกนี้ก็เป็น 2-1 เอาครับมาเหมือนกันครับอนุวัฒน์พรหมสกุลก่อนบาโมดแล้วย้ำไปพิเชษช่วยรามให้ต่อ2-1ช่วงนี้ยกขวาขวาขวาแล้วยิง3ครับ เป็น นี่ภาพจะไปที่นพดลเดชรักษาครับแล้วก็จังหวะสุดท้ายตรงนี้ง่ายๆเลยครับโอ้โห เป็นสุเมธตันสุลุยขึ้นมาบอลไปต่อไปได้ที่ชลสิทธิ์กินเกาะยาวชลสิทธิ์ไหลมาแล้วก็เทปอินขึ้นนำเป็นดาวซันโวคนเดียวครับสุเมธโอ้โหเอาครับ
ได้ทีนึงลุยเข้ามาเชื่อมกับชัยเลิศนารีเลิศงัดกันอยู่หน้ากรอบยิงยิงโอ้โหเป็นชัยเลิศ นารีเลิศครับขึ้นสกอร์แรกให้กับเต็กกิมเอฟซี
คู่นี้ก็จะเป็นรอบรองชนะเลิศครับสวนช่าง จะอัดกับวีพีกีหินแล้วยิงดอกนี้ 1-0 เลยครับ เป็นกรกินนัสธรรมดาให้ต่อมาที่โสพลสีทองพาลุยเข้าในยาวกะทิงางยิงด้วยซ้ายดอกที่2ครับ ขึ้นนำดาวซันโว ร่วมกับสุเมธ